สปอยมังงะฟรีเรนตอนที่ 101 หลังจากที่แมทได้เปลี่ยนผ้าคลุมให้กลายเป็นตีศูนย์ทองคำเพียงชั่วพริบตาเท่านั้นเขาก็ปักมาลงไปที่พื้นอย่างรุนแรงจนได้เกิดรอยแตกรอบตัวเป็นวงกว้างท่ามกลางเศษทองคำที่แตกกระจายออกนั้นแมทก็ได้บอกกับเดนเคนอีกครั้งว่าเขานั้นคืออาจารย์ของเดนเคนและยังเป็นศัตรูที่เดนเคนต้องกำจัดถ้าหากว่านี่เป็นสิ่งที่เดนเคนปรารถนาเขาก็จะสนองให้ในนามของแมทแห่งนครทองคำผู้เคยเป็นหนึ่งในกองทัพของราชาปีศาจและเป็นปราชญ์แห่งการล่มสลายทั้งเจ็ดจงเตรียมตัวรับมือกับพลังของผมซะซึ่งคำพูดนั้นแมทก็ได้ควบคุมเศษเสี้ยวของทองคำจำนวนมหาศาลให้หมุนวนอยู่รอบตัวเขาและมันก็พร้อมจะทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหน้าแน่ละว่าในระยะแบบนี้เดนเคนกำลังตกอยู่ในอันตรายว่าแล้วแมทก็พุ่งตรงไปหาเดนเคนพร้อมๆกับมันจังหวะนี้เดนเคนก็ต้องถอยออกไปเพื่อหนีจากระยะการโจมตีจนการโจมตีที่พลาดเป้าพวกนั้นได้แทงลงไปที่พื้นอย่างรุนแรงซึ่งนี่เองก็ทำให้เดนเคนเห็นแล้วล่ะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังหลบการโจมตีได้สำเร็จแต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองนั้นจะรับมือไปได้ถึงแค่ไหนเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นแมทใช้วิธีการต่อสู้แบบนี้แถมด้วยเศษคมของทองคำอันนับไม่ถ้วนนั้นมันก็เป็นการโจมตีที่รุนแรงเอามากๆและไม่มีโอกาสให้เดนเคนได้โต้กลับอะไรเพราะแมทยังโจมตีเข้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่งครั้งนี้เดนเคนก็ยังหลบไปได้อย่างฉิวเฉียดถึงอย่างนั้นไม่ว่าเขาจะใช้เวทลอยตัวเคลื่อนที่ไปทิศทางไหนแต่พายุทองคำพวกนั้นก็ยังโหมกระหน่ำโจมตีเข้ามาอย่างไม่จบสิ้นถ้าเกิดว่าข้าโดนการโจมตีนี้เข้าไปเต็มๆล่ะก็ข้าต้องจบสิ้นแน่แต่หลังจากความคิดนั้นเดนเคนก็ตัดสินใจว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพียงชั่วพริบตาเขาก็หาจังหวะลอบเข้าไปด้านหลังของแมทอย่างรวดเร็วก่อนที่จะกระหน่ำยิงโซทรัคออกไปทันทีทว่าการโจมตีนี้มันไร้ผลโดยสิ้นเชิงเพราะมันได้ปะทะเข้ากับเศษคมของทองคำที่คอยป้องกันอยู่โดยรอบจนไม่สามารถเข้าถึงตัวแมทได้แม้แต่น้อยกลับกันในตอนนี้ก็เป็นแมทที่เป็นฝ่ายโจมตีอีกครั้งโดยเศษคมมหาศาลของทองคำที่พุ่งเข้าประชิดตัวเดนเคนอย่างรวดเร็วจังหวะนี้แม้ว่าเดนเคนจะร่ายเวทป้องกันเอาไว้แต่นั่นกลับไม่เพียงพอและด้วยความรุนแรงของมันก็ทำให้เดนเคนที่ลอยตัวอยู่นั้นต้องพลาดท่าเขาเสียการทรงตัวในฉับพลันจนตกลงมาที่พื้นในที่สุดและปรากฏว่าเขาได้รับบาดแผลฉกรรจ์ไปทั้งตัวซึ่งในระหว่างนี้ที่แมทยังไม่ได้ลงมือโจมตีอีกครั้งทางด้านเดนเคนก็เริ่มค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างช้าๆหลังจากการโจมตีเมื่อกี้ทำให้เขารู้ว่าเพียงแค่เวทป้องกันของเขาได้ถูกการโจมตีของแมทเฉียดเข้าเพียงเล็กน้อยแต่มันกลับต้องแตกสลายลงเพียงชั่วพริบตา ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นยุคสมัยของเวทมนต์แต่ข้าก็ไม่เคยนึกฝันว่าจะได้เจอกับการโจมตีที่ทรงพลังขนาดนี้เลยนะนี่นะคือจุดสูงสุดของเวทมนต์เป็นพลังที่แท้จริงของเราเจ็ดปราชญ์แห่งการล่มสลายและมนุษย์อย่างเราจะไม่มีวันทัดเทียมได้แต่หลังจากความคิดนั้นเดนเคนก็ได้หันไปดึงเศษคมของทองคำที่ปักอยู่ที่ไหล่ของเขาออกมาโดยท่าทางที่เหมือนกับว่าไม่คิดจะยอมแพ้แต่อย่างใดยังไงซะตอนนี้ข้าก็ยังมีชีวิตอยู่นี่นะก่อนที่เขาจะยืนหยัดขึ้นมาอีกครั้งและข้าก็ยังคงต่อสู้ได้เช่นกันซึ่งทางด้านแมทที่ได้เห็นแบบนั้นก็รายการโจมตีขึ้นมาเพิ่มในฉับพลันในตอนนี้มันได้พุ่งตรงไปหาเดนเคนจากรอบทิศทางและในพริบตาที่เดนเคนเบี่ยงตัวหลบเขาก็ยังถูกเฉียดเข้าที่ลำตัวจนต้องบาดเจ็บอีกครั้งแถมในตอนนี้เดนเคนก็ไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของแมทจากการตรวจจับพลังเวทได้เพราะมันจะไม่ทันการสิ่งที่เขาทำได้คือการตั้งสมาธิและมองไปที่การเคลื่อนไหวของแมทโดยตรงซึ่งวิธีนี้ก็ได้ผลเพราะมันเริ่มทำให้เขาสามารถหลบการโจมตีครั้งต่อไปของแมทได้สำเร็จเศษคมของทองคำพวกนั้นได้พุ่งตกลงมาจนเกิดเป็นแรงปะทะอันหนักหน่วงอยู่ตรงหน้าในขณะที่เดนเคนก็ได้ตั้งมั่นในใจว่าฟรีเรนน่ะเชื่อมั่นในตัวข้าและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าก็จะสังหารแมทลงที่นี่ให้ได้แต่กับการทางด้านแมทที่ได้เห็นเดนเคนยังคงไม่ตัดใจยอมแพ้เช่นนี้เขาก็อดยิ้มออกมาไม่ได้พร้อมกับบอกว่าเดนเคนนั้นเป็นคนที่ไม่คิดจะยอมหันหลังกลับจริงๆด้วยสินะตัดไปทางด้านฟรีเรนกับโซลิเทลในขณะที่ฟรีเรนกำลังหลบการโจมตีของโซลิเทลเธอก็ทิ้งระยะห่างออกไปด้วยซึ่งโซลิเทลที่สังเกตได้ก็ถามออกไปว่าฟรีเรนนั้นกำลังพยายามยื้อเวลาอยู่หรือไงแล้วคิดวางแผนอะไรไว้กันแน่แต่แน่ละว่าทางด้านฟรีเรนไม่ได้ตอบอะไรนอกจากร่ายเวทโซทราออกไปในฉับพลันแต่ทว่าการโจมตีนี้มันก็ยังตื้นไปอยู่ดีเพราะโดยพลังเวทที่ปกคลุมอยู่รอบตัวของโซลิเทลเอาไว้แทบจะตลอดเวลาและดูเหมือนว่าในการต่อสู้นี้โซลิเทลเธอก็ยังสบายใจสุดๆเธอได้บอกกับฟรีเรนพร้อมหลบการโจมตีไปด้วยว่าดูเหมือนว่าพวกมนุษย์จะชอบใช้โซทรัคเวทฆ่าชีวิตนี้จังเลยนะคะมันเป็นเวทโจมตีที่ธรรมดาแต่มีความรุนแรงมากและข้อบกพร่องเพียงหนึ่งเดียวของมันก็คือการที่มันเป็นเวทมนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสวยงามและถูกขัดเกลามาอย่างดีมากจนเกินไปทำให้แม้แต่มนุษย์ก็ยังสามารถทำความเข้าใจและใช้ประโยชน์จากมันได้ในที่สุดจนถึงตอนนี้น่ะโซทรัคก็กลายเป็นเวทมนต์พื้นฐานของมนุษยชาติและเป็นเวทมนต์ที่ถูกใช้ในการสังหารผู้คนมากที่สุดในช่วงสงครามของแถบประเทศทางตอนใต้และแม้แต่ควาวก็ถูกพรากเอาชีวิตไป ซึ่งคำพูดนั้นก็ทำให้ฟรีเรนรู้สึกเอะใจขึ้นมา นี่เธอรู้ถึงการตายของควาวได้ยังไง แต่ในจังหวะนี้ที่ฟรีเรนหยุดการโจมตี ก็เป็นโซลิเทลที่ได้โอกาสโจมตีสวนกลับไปบ้าง ฉันเคยบอกไปแล้วไม่ใช่หรอคะว่าฉันน่ะชอบที่จะพูดคุยกับมนุษย์ มีตั้งหลายคนเลยนะคะ ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับควาวให้ฉันฟัง บางทีหนึ่งในคนพวกนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักก็ได้นะคะ พอฟรีเรนได้ยินแบบนั้นเธอก็นิ่งเงียบไป ความจริงเธอก็รู้ว่าพวกปีศาจมักจะใช้คำพูดเป็นอาวุธเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าเพราะการที่มันเป็นคำพูดนี่แหละ ถึงแม้ว่าตัวเราจะพยายามไม่สนใจแค่ไหน แต่สมองของเราก็จะยังพยายามทำความเข้าใจโดยที่ห้ามไม่ได้อยู่ดี ซึ่งฟรีเรนก็ได้มีความคิดว่า ความจริงแล้วแต่ละคำพูดของโซลิเทลก็ทำให้ฉันรู้สึกโกรธขึ้นมาเหมือนกันนะ นี่เป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้ โซลิเทลน่ะฉลาดในการใช้คำพูด ฉันไม่อยากจะคิดเลยนะว่าเธอน่ะฆ่ามนุษย์ไปมากมายเท่าไหร่แล้ว ถึงมีความเชี่ยวชาญได้ขนาดนี้ ในขณะที่ฟรีเรนยังคงโจมตีด้วยโซทรัคอย่างต่อเนื่อง ทางด้านโซลิเทลที่หลบการโจมตีอยู่นั้น ก็ได้บอกกับฟรีเรนเกี่ยวกับแนวคิดของปีศาจว่า โดยปกติพวกเขาจะไม่ค่อยสนใจเวทมนต์ของมนุษย์ก็จริง แต่นั่นก็ไม่ใช่กับเวทมนต์ของมนุษย์ที่ปีศาจไม่เข้าใจถึงหลักการทำงานของมัน ซึ่งนั่นเองก็รวมถึงโซทรัครูปแบบใหม่ที่มนุษย์ได้พัฒนาขึ้นมาด้วย และฉันก็จะใช้เวลาไม่นานในการวิเคราะห์มันหรอกนะคะ เพราะงั้นถ้าอยากจะจัดการฉันละก็ขอแนะนำให้รีบหน่อยจะดีกว่านะ ซึ่งก็เช่นเดียวกับแมทที่ตอนนี้เขากำลังรับมือกับโซทรัคของเดนเคน ถ้าหากว่าเดนเคนไม่รีบปิดฉากแมทแล้วล่ะก็โซทรัคของเขามันก็จะไร้ผลในเวลาอันใกล้นี้อย่างแน่นอน ในฉับพลันฟรีเรนก็กระหน่ำยิงโซทรัคเข้าไปที่โซลิเทลอย่างจัง แต่ทว่ามันก็ยังไร้ผลเช่นเดิม เพราะพลังเวทที่ปกคลุมอยู่รอบตัวของโซลิเทล ซึ่งโซลิเทลก็บอกกับฟรีเรนว่าถ้าคุณยังโจมตีฉันแบบนี้ต่อไป ยังไงก็ไม่มีทางที่จะเข้าถึงตัวฉันหรอกนะคะ แต่ฟรีเรนแม้เธอจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว เธอกลับยังคงตั้งท่าโจมตีและตอบกลับว่า ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นอยู่หรอกนะ แต่พอเห็นบาดแผลที่ไหล่ของเธอ ฉันก็รู้คำตอบ มันเป็นบาดแผลที่ได้รับจากการต่อสู้กับเฟรุนและสตาร์ก่อนหน้านี้พริบตานั้นฟรีเรนก็โจมตีด้วยโซทรัคอย่างรุนแรงเข้าไป คำตอบก็คือโซทรัคที่มีพลังเวทหนาแน่นสินะ ท่ามกลางกลุ่มควันที่เกิดจากแรงระเบิดของการโจมตีเมื่อกี้ โซลิเทลก็ค่อยๆ ปรากฏแก่สายตาของฟรีเรนทีละน้อย แต่ทว่าเธอกลับไม่ได้รับบาดเจ็บเลยสักนิด เพราะในตอนนี้เธอได้ร่ายเวทบางอย่างเพื่อป้องกันเอาไว้ได้ทัน พร้อมกับบอกว่าคุณเข้าใจถูกแล้วล่ะค่ะฟรีเรน แต่ว่าตอนนี้เวทโจมตีแบบนั้นน่ะไม่ใช่ของใหม่สำหรับฉันอีกต่อไปแล้ว ซึ่งฟรีเรนก็มองออกว่าสิ่งที่โซลิเทลใช้อยู่นั้นคือโล่พลังเวทเป็นการย้ายพลังเวทที่ปกคลุมอยู่รอบตัวให้มาป้องกันเฉพาะจุดซึ่งมันก็สามารถป้องกันโซทรัคที่ฟรีเรนเพิ่มความหนาแน่นเข้าไปได้สำเร็จแต่ถึงอย่างนั้นการที่โซลิเทลป้องกันเอาไว้ก็แสดงว่ามันเป็นการโจมตีที่ใช้ได้ผลนั่นทำให้ฟรีเรนตั้งใจว่าจะต้องมองหาช่องโหว่ของโซลิเทลให้ได้และถ้าจะให้ดีกว่านี้ล่ะก็เธอต้องโจมตีให้ไวกว่าเดิมด้วยซึ่งนั่นก็ทำเอาฟรีเรนได้นึกถึงเฟรุนที่เก่งเรื่องความเร็วขึ้นมาถ้าเกิดว่าเฟรุนอยู่ที่นี่ล่ะก็แต่ความคิดนั้นก็ถูกขัดด้วยใบหน้าชั่วร้ายของโซลิเทลที่เคยบอกว่าเธอนั้นฆ่าทั้งเฟรุนกับสตาร์กไปแล้วฉันเองก็ไม่มีหลักฐานยืนยันได้ว่านั่นเป็นเรื่องโกหกเพราะโซลิเทลน่ะแข็งแกร่งพอที่จะฆ่าสองคนนั้นได้จริงๆซึ่งในขณะที่ฟรีเรนยังมีสีหน้ากังวลไม่น้อยทางด้านโซลิเทลก็เริ่มร่ายเวทโจมตีขึ้นมาอีกครั้งดูเหมือนว่าเธอจะพร้อมสำหรับการต่อสู้ยกถัดไปแล้วซึ่งฟรีเรนที่ได้เห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจที่จะสลัดความกังวลทิ้งไปพร้อมกับตั้งท่าโจมตีอีกครั้งเช่นกันยังไงซะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้มัวคิดมากนี่นะถ้าเป็นฮิมเมลแล้วก็เขาจะเชื่อมั่นในตัวพวกพ้องจนวินาทีสุดท้ายแล้วฉันก็จะลองเสี่ยงดูสักตั้งจะเป็นไรและนี่ก็เป็นอันจบมังงะฟรีเรนตอนที่101